วันนี้นะคะ รีวิวร้านครัวป้าเอ๋นะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ โต๊ะเต็มโต๊ะแน่นนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่มารีวิว ค่ะ นั่งกันเลยค่ะ ลูกค้าแน่นร้านเลยนะคะ วันนี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังเปิดอย่างไม่เป็นทางการนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเร็วๆนี้บรรยากาศ นะคะฝนตกฝนพรำเลยวันนี้
ทางการยังอร่อยขนาด
<laughs> ขอบคุณนะคะ ลูกค้ารีวิวส้มตำบอกอร่อยนะคะวันนี้บรรยากาศดีมาก เจเอนะคะเจเอกำลังต้อนรับลูกค้าอยู่นะคะ เต็มทุกโต๊ะนะคะ วันนี้ครัวป้าเอ๋ วันนี้ตั้งแต่เช้าค่ะวันหยุดยาวคนเยอะหน่อยนะคะ
ส้มตำ50 บาท
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าผ่านมาเชิญอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ พอแล้วเนาะหนูเนาะ